LANA pod closed system เป็นแบบเครื่องเปล่า ตัวเครื่องเปล่าๆเลย ก็ feel เหมือนพวก Relax Infi อะไรเงี้ย สามารถใช้หัวของInfi หัว Juice หัวอะไร ค่อนข้างจะใช้ได้หลากหลายยี่ห้อ หัวทุกยี่ห้อที่ใช้ Relax Infinity ใช้กับรุ่นนี้ได้หมดทุกรุ่น ก็ตอบโจทย์เนาะ เพราะว่าใช้หัวได้หลากหลาย ที่สำคัญก็คือราคาเครื่องเนี้ย เครื่องเปล่าเครื่องเนี้ย อยู่ที่ 300 นิดๆเท่านั้น ลองให้ดูว่ามันจะคุ้มไหมกับราคาถูกขนาดนี้ลองกับหัวก็คือหัว VMC กลิ่นนมสด ใช้ได้นะ เวลาดูดไม่รู้ว่าเป็นเพราะหัวหรือเพราะตัวเครื่อง มันทำให้รู้สึก feel มันรู้สึกแบบโล่ง ไม่อั้นมากอะไม่อั้นจ๋า ไม่อั้นจัดๆเหมือนตัวอื่นๆเนี่ย feel ค่อนข้างจะอยู่ที่ปานกลาง ไม่อั้นเกินไป แล้วก็ไม่โล่งเกินไป แต่ก็รู้สึก ว่ามันไม่อั้นนะก็คือชอบอะ กับทางเลือกที่ใช้หัวได้หลากหลาย แล้วก็ราคาที่ ถูกโดนใจ ก็สรุปได้ว่า LANA พอดตัวนี้ ถือว่าคุ้มกับสายที่ชอบเป็นพวกแบบ pod เปลี่ยนหัวก็คือ closed system นั่นเอง ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม
แค่น้องใจของพี่ไม่เคยนึกไม่มีสองถ้าไม่เชื่อนั่นก็เข้ามาลอง มีแค่เราอยู่เป็นคู่และคลองไม่ใช่จนปล้นทองแล้วพี่ก็จนปล้นใจแชทเธอพี่เฝ้ามองแต่พอเธอดูเงียบไปอยากอยู่ตลอดไปไม่ใช่ one night stand แต่พอเธอไปดูหนังและอะไร